เธอแค่ไปบริจาคเลือด แต่ผลตรวจกลับเปลี่ยนทั้งชีวิต กรุ๊ปเลือดหายาก ชื่อมหาเศรษฐี และความลับที่ถูกซ่อนมาทั้งชีวิต ทำไมหมอถึงเรียกชื่อเธอซ้ำ ทำไมชายแปลกหน้าถึงรีบมาหยุดความจริง และเหตุใดแม่ของเธอ ถึงร้องไห้ขอให้หนี ถ้าความจริงนี้ถูกเปิดเผย ใครบางคนอาจสูญเสียทุกอย่าง เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่การบริจาคเลือด แต่มันคือชะตาที่ไม่มีทางย้อนกลับ อย่ากระพริบตา เพราะความจริงตอนท้าย อาจทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัวบริจาคเลือดโดยบังเอิญนักศึกษาสาวค้นพบว่าพ่อแท้ๆคือมหาเศรษฐีความลับใหญ่ทำทั้งหมู่บ้านตะลึง ห้องบริจาคเลือดเงียบงัน มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ อากาศเย็นจัด จนผิวแขนของเธอขนลุกโดยไม่รู้ตัว เข็มเจาะลงบนผิว ความเจ็บแล่นวาบ แต่เธอกลับรู้สึกหนาวลึกถึงกระดูก กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยขึ้นจมูก ผสมกับกลิ่นยางของถุงเลือด พยาบาลขมวดคิ้ว สายตาจ้องจอผลตรวจนานผิดปกติ นักศึกษาสาวกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงขึ้นช้าๆ ชื่อของเธอถูกเรียกซ้ำ เสียงนั้นจริงจัง ไม่เหมือนทุกครั้ง เธอถูกพาเข้าไปในห้องเล็กด้านใน ประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา แต่เสียงนั้นดังในใจ เอกสารถูกวางตรงหน้า ตัวอักษรสีดำคมชัด ราวกับกดทับสายตา ผลเลือดไม่ตรงกับประวัติ กรุ๊ปเลือดนั้นหายาก แพทย์เอ่ยชื่อชายคนหนึ่ง นามสกุลดังระดับประเทศ มือของเธอสั่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ภาพหมู่บ้านเก่า บ้านไม้ ถนนลูกรัง แล่นเข้ามาในหัว แม่เคยบอกว่า พ่อเสียไปนานแล้ว เหงื่อซึมหลังคอ ลมหายใจติดขัด แพทย์เงยหน้าขึ้น แววตาหนักแน่น เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ถูกพูด ชื่อชายคนนั้น ตรงกับผู้บริจาคเลือดรายใหญ่ มหาเศรษฐีผู้ไม่เคยเปิดเผยครอบครัว เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่ง แต่เธอกลับไม่ได้ยินอะไรอีก โลกทั้งใบเหมือนเอียง พื้นห้องเหมือนสั่น ในหัวมีเพียงคำเดียว พ่อ ภาพรถหรู ตึกสูง กับบ้านไม้หลังเดิม ซ้อนทับกันอย่างสับสน ข้างนอกห้อง เสียงชาวบ้านที่มาบริจาคเลือดเริ่มซุบซิบ ข่าวลือแพร่กระจายเร็ว เหมือนไฟลามหญ้าแห้ง ชื่อของเธอถูกกระซิบซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกับชื่อของมหาเศรษฐีคนนั้น เมื่อประตูถูกเปิดออก สายตาทั้งหมู่บ้านจับจ้อง เธอก้าวออกมาช้าๆ หัวใจหนักอึ้ง และในขณะนั้น โทรศัพท์ในมือแพทย์สั่นขึ้นอีกครั้ง ชื่อผู้โทรปรากฏบนหน้าจอ เป็นชื่อเดียวกับชายที่เพิ่งถูกพูดถึงเมื่อครู่สายตาของทุกคนหยุดนิ่ง ราวกับลมหายใจของห้องโถงถูกดึงออกไป แพทย์รับสาย สีหน้าตึงเครียด น้ำเสียงเปลี่ยนทันที นักศึกษาสาวยืนแข็ง ฝ่ามือชื้นเหงื่อ หัวใจเต้นรุนแรงจนเจ็บอก ชื่อของเธอถูกเอ่ยออกจากปลายสาย ชัดเจน ไม่ผิดพลาด ขาของเธออ่อนแรง ต้องจับขอบเก้าอี้ไว้แน่น เสียงจากโทรศัพท์ต่ำและนิ่ง เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่ต้องตะโกน เขาถามถึงสถานที่ ถามถึงผลเลือด ถามถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนั้น คือเธอ ความทรงจำเก่าไหลย้อนกลับ คืนฝนตก แม่ร้องไห้เงียบๆ หน้าบ้านไม้ที่ไฟดับ คำพูดที่ไม่เคยอธิบาย ความจริงที่ถูกซ่อน เริ่มก่อตัวเป็นภาพเดียวกัน แพทย์วางสายช้าๆ ห้องทั้งห้องเงียบงัน เขาหันมามองเธอ สายตานั้นหนักหน่วง ชายคนนั้นกำลังเดินทางมา เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มมุง บางคนเบิกตากว้าง บางคนส่ายหัวไม่เชื่อ รถสีดำคันยาวจอดหน้าศูนย์บริจาคเลือด เสียงเครื่องยนต์ดับลงอย่างสงบ ประตูรถเปิดออก รองเท้าหนังเงาวับแตะพื้น เธอมองเห็นเพียงเงาร่างสูง ก่อนที่กลิ่นน้ำหอมจางๆจะลอยมา หัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เมื่อชายคนนั้นก้าวเข้ามา สายตาเขาหยุดที่เธอทันที ไม่มีคำพูด ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงแววตาที่สั่นไหว เหมือนกำลังมองกระจกสะท้อนอดีตของตนเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้พอที่จะเห็นรอยแผลเล็กบนข้อมือเธอ แผลเดียวกับที่เขาเคยมี ลมหายใจของทั้งห้องเหมือนหยุดพร้อมกัน ขณะที่เขาเอ่ยชื่อเล่นของเธอ ชื่อที่มีเพียงแม่เท่านั้นที่เคยเรียกเสียงนั้นเบา แต่ชัดเจน เหมือนแทงทะลุความทรงจำทั้งหมด เธอสะดุ้ง ขนแขนลุกชัน ลมหายใจสั่น ชื่อนั้นไม่เคยถูกบอกกับใครนอกจากแม่ ชาวบ้านเริ่มอึ้ง เสียงซุบซิบเงียบหาย เหลือเพียงความตกตะลึง ชายคนนั้นยืนตรงหน้า สูทเรียบหรู แต่ดวงตากลับแดงเรื่อ มือเขายื่นออกมา สั่นเล็กน้อย ไม่เหมือนมือของคนที่คุมอาณาจักรพันล้าน เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนขาเก้าอี้ หัวใจเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกจากอก กลิ่นน้ำหอมของเขา ผสมกับกลิ่นเลือดในอากาศ ทำให้เธอเวียนหัว เขาเอ่ยชื่อแม่ น้ำเสียงแผ่วลง เหมือนกลัวคำตอบ ภาพแม่ยืนซักผ้าหน้าบ้าน แสงแดดยามเช้า กับรอยยิ้มเหนื่อยล้า ผุดขึ้นในหัว คำถามมากมายอัดแน่น แต่ลำคอกลับแห้งผาก เขาก้มศีรษะเล็กน้อย ท่าทางที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็น เสียงฮือฮาเริ่มดัง บางคนยกมือปิดปาก บางคนเบิกตาไม่กระพริบ เขาบอกว่า เลือดของเธอ ช่วยยืนยันทุกอย่าง ผลตรวจถูกยื่นออกมาอีกครั้ง ตัวเลข ตัวอักษร ตรงกันอย่างสมบูรณ์ มือของเธอสั่น กระดาษสั่นตาม โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง เสียงรอบตัวหายไป มีเพียงเสียงหัวใจ ดังชัดในหู เขาเรียกเธอว่า ลูก คำคำนั้นหนัก จนขาแทบทรุด ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น ข่าวนี้ไม่มีทางถูกปิด ชื่อของเธอ กำลังจะเปลี่ยนชะตาทั้งหมู่บ้าน และในขณะเดียวกัน เสียงรถอีกคันก็ดังขึ้นด้านนอก แรงกว่า เร็วกว่า เหมือนใครบางคน ไม่ต้องการให้ความจริงนี้ ถูกเปิดเผยต่อไป รถสีเทาเข้มจอดกระแทกเบรก เสียงยางเสียดพื้นดังลั่น ฝุ่นลอยขึ้น แสบจมูก แสบตา ประตูรถเปิดผาง ชายหลายคนก้าวลงมา สีหน้าแข็งกร้าว บรรยากาศเปลี่ยนทันที ความอึดอัดกดทับทุกลมหายใจ มหาเศรษฐีหันไปมอง แววตาเย็นลง เหมือนกระถูกสวมกลับเข้าไป นักศึกษาสาวรู้สึกได้ถึงอันตราย ผิวหนังตึง หัวใจเต้นถี่ ชายแปลกหน้าเอ่ยชื่อเขา เสียงห้วน ไม่ให้เกียรติ คำว่าเรื่องส่วนตัว ถูกโยนออกมา เหมือนคำเตือน ชาวบ้านเริ่มถอย บางคนดึงลูกหลานเข้าหาตัว พยาบาลจับแขนเธอแน่น แรงนั้นสั่น มหาเศรษฐีก้าวมาข้างหน้า ยืนบังเธอไว้ครึ่งตัว สายตาของชายจากรถ ไล่มองเธอ ช้าๆ เหมือนกำลังประเมินมูลค่า ลมหายใจของเธอติดขัด ความหนาวแล่นขึ้นสันหลัง เขาพูดถึงเอกสาร พูดถึงอดีต พูดถึงสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิด ชื่อแม่ของเธอ ถูกเอ่ยอีกครั้ง ครั้งนี้ เหมือนมีดกรีด ขาของเธออ่อน ภาพแม่ซ้อนทับกับรอยยิ้มของคนแปลกหน้า มหาเศรษฐีกำหมัด เส้นเลือดบนขมับเต้นชัด เขาบอกว่า ความจริงหยุดไม่ได้อีกแล้ว เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องดังขึ้น ครั้งนี้อยู่ในกระเป๋าเธอ หน้าจอสว่างวาบ หมายเลขไม่รู้จัก นิ้วเธอสั่น ก่อนกดรับ เสียงผู้หญิงดังขึ้น เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของแม่ ที่ควรอยู่บ้าน แต่กลับสั่นไหว เหมือนกำลังร้องไห้ แม่บอกให้เธอหนี บอกว่ามีคนรู้เรื่องนี้ก่อนแล้ว เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ขณะที่สายตาของชายจากรถ จ้องตรงมาที่เธอ ราวกับรู้ทุกคำที่เพิ่งได้ยินเสียงนั้นยังค้างอยู่ในหู หนัก และสั่น เธอกำโทรศัพท์แน่น ฝ่ามือเย็นเฉียบ มหาเศรษฐีหันมามอง แววตาเปลี่ยน เหมือนรับรู้บางอย่างพร้อมกัน ชายจากรถก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้ากระทบพื้นดังชัด เหมือนนับถอยหลัง เขาบอกว่า เรื่องนี้ใหญ่เกินหมู่บ้าน ใหญ่เกินเด็กนักศึกษา ลมหายใจของเธอสั้นลง ภาพบ้านไม้ เสียงแม่เรียกชื่อ ผุดขึ้นพร้อมกัน ชาวบ้านเริ่มแตกฮือ บางคนหยิบโทรศัพท์ บางคนรีบเดินหนี มหาเศรษฐีกระซิบข้างหูเธอ ให้ตั้งสติ ให้ฟังเขาเพียงคนเดียว กลิ่นเลือด กลิ่นฝุ่น กลิ่นเหงื่อ ผสมกันจนแน่นอก ชายแปลกหน้าหยุดตรงหน้า ระยะใกล้เกินไป เขายิ้มบาง รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น เขาบอกว่า เด็กคนหนึ่ง ไม่ควรเกิดมาในวันนั้นคำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอกระตุก เหมือนถูกบีบ มหาเศรษฐีขยับตัว ยืนตรง ไม่ถอย เขาบอกว่า เลือดไม่เคยโกหก เสียงไซเรนดังแว่วจากไกล แต่ยังไม่ใกล้พอ ชายจากรถเหลือบมองนาฬิกา สีหน้าเริ่มไม่พอใจ สายตาเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้าง เหมือนตัดสินใจบางอย่างแล้ว เขาสั่งให้ลูกน้องกั้นทางออก ประตูถูกปิด เสียงดังหนัก อากาศในห้องอึดอัด เหมือนหายใจไม่ออก นักศึกษาสาวรู้สึกมึนงง โลกหมุนช้า ขาไร้แรง มหาเศรษฐีจับมือเธอไว้แน่น อุ่น แต่สั่น เขาบอกว่า ถ้าเธอก้าวออกไปตอนนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีก เสียงแม่ในโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ เป็นเสียงสะอื้น แม่พูดชื่อชายคนนั้น ชื่อที่ไม่เคยกล้าเอ่ย และในวินาทีนั้น ชายจากรถก็หยิบเอกสารขึ้นมา ตราประทับสีแดงสด สะท้อนแสงไฟ เอกสารที่สามารถเปลี่ยน ความจริง ให้กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งกระดาษถูกเปิดออก เสียงกรอบแกรบดังชัด เหมือนฉีกความเงียบ ตราสีแดงสะท้อนแสง บาดตา บาดใจ ชายจากรถอ่านชื่อบนเอกสาร เสียงเรียบ ไร้อารมณ์ ชื่อของแม่ ชื่อของมหาเศรษฐี และชื่อของเธอ ทุกคำเหมือนตอกตะปู ลงบนอก เขาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้ ไม่เคยมีอยู่คำว่าบุตร ถูกขีดทับด้วยหมึกหนา หัวใจเธอกระตุก ลมหายใจขาดห่วง ชาวบ้านเริ่มโวยวาย เสียงดังปะปน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ มหาเศรษฐีจ้องเอกสาร กรามเขาแข็ง ดวงตาแดงฉาน เขาบอกว่า เอกสารนี้ออกไม่ได้ ถ้าไม่มีลายเซ็นของเขา ชายจากรถยิ้ม รอยยิ้มเย็นเฉียบ เขาบอกว่า ลายเซ็นนั้น ถูกใช้ไปแล้ว โลกทั้งใบของเธอเหมือนพังลง เสียงในหัวดังอื้อ มือของแม่ในความทรงจำ มือที่หยาบ แต่อกกอดแน่น น้ำตาเอ่อ แต่ไม่ไหล มหาเศรษฐีก้าวเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้าดังก้อง เขาถามว่า แม่ของเธออยู่ที่ไหน ชายจากรถไม่ตอบ เพียงยกโทรศัพท์ขึ้น หน้าจอปรากฏภาพสด บ้านไม้หลังเล็ก ที่เธอคุ้นเคย แม่ของเธอนั่งอยู่ตรงนั้น สีหน้าซีด ดวงตาแดง มีเงาคนยืนอยู่ด้านหลัง เสียงแม่สั่น เรียกชื่อเธอ ขาของเธอทรุด หัวใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บ ชายจากรถพูดช้าๆ ทุกคำชัด เขาบอกว่า ความลับนี้ แลกได้ด้วยความเงียบ เลือดที่เธอบริจาค ยังหยดอยู่ในถุงใส สีแดงเข้ม เหมือนเตือนว่า ความจริง ยังไม่จบลงตรงนี้มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึก ยืดตัวตรง สายตานิ่งและเด็ดขาด เขาบอกว่า ความเงียบ ไม่มีวันแลกด้วยชีวิตของลูก เสียงเขาดังพอ ให้ทั้งห้องได้ยิน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้น กดหมายเลขที่ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้จัก เพียงไม่กี่วินาที เสียงจากปลายสายตอบรับ สีหน้าชายจากรถเปลี่ยน รอยยิ้มเย็นเริ่มจาง มหาเศรษฐีบอกว่า ทุกอย่างถูกบันทึก ทั้งเสียง ทั้งภาพ ทั้งเอกสาร ไซเรนดังใกล้เข้ามา คราวนี้ชัด และไม่หยุด เงาคนด้านหลังแม่ในจอ ขยับถอย สีหน้าตื่นตระหนก ชายจากรถกำหมัด ก่อนลดมือช้าๆ ประตูถูกเปิดออกอีกครั้ง แสงแดดส่องเข้ามา อบอุ่นกว่าที่เคย แม่ของเธอถูกพาออกจากบ้าน ปลอดภัย แม้ยังสั่น นักศึกษาสาวทรุดตัว น้ำตาไหลในที่สุด มหาเศรษฐีคุกเข่าลงตรงหน้า ไม่สนสายตาใคร เขาบอกว่า ช้าไป แต่เขาจะไม่หายไปอีก ชาวบ้านยืนเงียบ ภาพตรงหน้าฝังอยู่ในความทรงจำ ถุงเลือดถูกนำไปเก็บ สีแดงนั้น ไม่ใช่แค่การบริจาค แต่มันคือสิ่งที่เชื่อมอดีต ปัจจุบัน และความจริง เมื่อเธอก้าวออกจากศูนย์ ลมพัดเบา กลิ่นดินหลังฝน หมู่บ้านเดิม ถนนเดิม แต่โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และความลับที่เคยทำให้ทั้งหมู่บ้านตะลึง กลายเป็นจุดเริ่มต้น ของชีวิตบทใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถลบได้อีกแล้ว